แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับจบ <laughs> วันนี้มีเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่นะครับ ก็คือรับจบเนาะ มาจากชื่อแคนนนรับจบนะ ชื่อเคนเนาะ รับจบดิชื่อแคนนะครับชื่อแคนเอ้ย เราจะบอกชื่อแคนคนอื่นได้ไหมนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกวันนี้มีกิจกรรมใหม่นะครับก็คือ เซตซามูไรนะครับ เซตซามูไร สีทองนะฮะใครที่อยากได้คาตานะหรือซามูไรก็มาเอาได้นะฮะ ต่อไปนะครับเป็นทรงหัวมอบนะ เป็น Free Fire ครบรอบ5 ปีมีไอหัว GM นะฮะ ไอรหัสไอเนี่ยผมได้ตั้งแต่รหัสไอเจียวบองบีดา3นะครับ8ทีการันตีกินตีนนะฮะผมได้ท่าจัสตินบีเบอร์นะฮะ โอ้โห นี่โอ้โหเยสเคผมได้สุ่มไปเลยฮะ29เพชรได้ เจ้ารูปโลกนะฮะ แล้วก็มี ของรางวัลใหญ่ก็จะเป็นท่านั่งจัสตินบีเบอร์แล้วก็ ice wall แล้วก็ กระเป๋าฮะ ในกระเป๋าสองโอ้โหกลายเป็นน้องไข่นะฮะ กระเป๋าหนึ่งโอ้โหนี่มันไข่อะไรเนี่ยเอ็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่นี่มันเหมือนโคนันเลยมันใช่โคนันหรือเปล่าเอ้ย เอ้ยมันไม่ใช่โคนันดิมันคืออะไรดราก้อนบอล <laughs> ดราก้อนบอลเอ้ยแต่อันนี้เป็นรูปทรงสามมิตินะคะทุกคนจัสตินบีเบอร์ใครเชิญมาเนี่ยเฮ้ย ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมของแนว อีกนานไหม เวอร์เกินเวอร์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  มันจะเป็นท่าซองควงนะคะทุกคนนี่ซองควงป้างนี่ซองควงลูเบลอวกาศครบรอบ5 ปี Free Fire มี ice wall dancer ด้วยนะฮะ ice wall ไปเต้นไปด้วยกันสิซองควงฮะ โอเคแล้วก็มีปืนใหม่ฮะ อย่าให้โกรธถ้าไม่อยากโดนสึนามิอะไรครับผมอะไรก่อน อะไรเอาสึนามิไปไล่ยิงคนอย่างนั้นหรือสึนามิมันยิงคนได้เลยเหรอฮะ โอเคนี่ก็รีวิวแล้วนี่นะฮะมี ชุดใหม่นะฮะมันก็ใหม่อยู่แต่มันย้อนมากับ มาเขาขายใหม่ นี่เป็นชุดใหม่เลยนะโอ้โห โดยรวมนะครับผมว่าไอ้ชุดสีเขียวเนี่ยมันเท่มากเลย มันคิปเปอร์ยังไงอย่างนั้นนะฮะลักกี้เรายอมมาฮอปยังไม่หายไปกัปตันมาฮอปยังไม่หายไปจากโลกนี้อีกเหรอ ต่อไปผมว่าน่าจะเป็นของผู้หญิงมาแน่นอนอ่ะถ้าไม่ใช่ของผู้หญิงนะมาพูดขี้หน้าผมเลย ได้มาการพนันกันเลยมันจะเป็นผู้หญิงแน่นอนอีก16 วันถัดไปมาดูกัน ถ้ากูตอบไม่ถูกนี่กูโดนปูดขี้ใส่หน้าแม่งเลย กิจกรรมครบรอบ5 ปีมีอะไรบ้างเนี่ย โอเคไหนขอดูร้านค้าสิ เจ็ดเค เอาว่าฮู้ฮู้มันคือเป็นแต่แสบเทนอ ตัวอะไรเนี่ย กระต่ายเหรอ เฮ้ยกระต่าย โอ้ยมุมนี้เท่ว่ะ มาเรามาเริ่มกันเลย Let's go คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อย นะครับ มันจะเล่นได้ไม่ easy ขึ้นเนาะโอเค ผมพยายามจะไม่หัวเราะเลยแม่ง หัวเราะไปแม่งก็ไม่ถูกใจคนดูอะไรหรอก เพื่อนที่โรงเรียนแม่งก็ไม่ได้ถูกใจ แล้วมึงจะมาดูคลิปกูเพื่ออะไรล่ะไอหัวถอก เองก็น่าจะรู้ตัวนะไอ้เพื่อนสนิท เฮ้ย มึงบอกว่าช่องกูปัญญาอ่อนมาก <laughs> เสียใจ <laughs> อ้าวกูไปเลยไหนเนี่ย ช่องกูปัญญาอ่อนจริงเลยนะไอคลิปไม่ EP ที่3กูว่ากูหัวเราะนี่แหละทำให้มันคิดปัญญาอ่อนหลังจากนั้นมึงจะไม่ได้เจอหน้ากูอีกเลยนะไอเพื่อนสนิทคนนั้น ใครก็น่าจะรู้แหละว่ามันคือใคร นั่นก็คือบักน้ำฝนโจ นั่นแหละกูแค้นแม่งโคตรเคย ตั้งแต่ไปเข้าแถวนี้กูเลิกสนิทกับมึงเลยนะไอ้เพื่อนเวท เอ้ยวันนี้จะไม่สาวน้อยหัวใจให้หน่อยละกัน <laughs> เซ็ตหย่อสื่อต่อสี่หมอสองห่อใส่ไข่ <laughs>
เอามาลูกเอาที่ใส่นั่นมา
ตอนนี้แรงผม31